แล้วแน่
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Bright Nanthabhak แน่น้อยอค่ะ
รู้ว่าเริ่ม
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะ เมื่อสุริยัน ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่า ให้อายก่อนจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในตัวไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยัน ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนที่เสียง จะอยากจะจนถึงอ่อนจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
น้องไบรท์ค่ะในเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะวันนี้
โอ้โห น้องไบรท์เฉิดฉายเจิดจรัสมากนะครับสมชื่อเลยลูกร้องดีสำเนียงลูกทุ่งโอเคลูกนะครับ
สมชื่อเลยนะคะ ค่ะ
ดีทุกอย่างเลยนิดเดียว
ยังไงคะ
องศาของไมค์อ่ะมันวูบมันวาบนะเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองนอกนั้นถือว่าโอเคเลยทำได้ดีนะครับ
อื ม ค่ะ
ครูพี่โตโน่ไงน้อง
ต้องถามว่าครั้งที่แล้วไบรท์ร้องเพลงอะไรนะลูก
ทอง
พ่อเนื้อทอง
อ๋อ จะบอกว่าเพลงนี้นะคะ หนูร้องดีมากเพราะว่าการอารมณ์เพลงของหนูอะทำให้หนูมีดึงบางคำออกมาคืออาจจะดูเหมือนว่าโอ๊ะร้องช้า ประโยคนี้ร้องแล้วดึงช้ามาแต่ก็คือเป็นการดึงด้วยอารมณ์แล้วหนูก็สามารถที่จะเข้าในประโยคต่อไปได้ตรงแปลว่าหนูเข้าใจอย่างแท้จริงว่าจังหวะ ของทั้งเพลงมันคืออะไร เข้าใจที่ครูพูดไหมลูกคืออย่างสมมติว่าประโยคที่หนึ่ง อันนี้ประโยคที่สองแต่จริงๆจังหวะของเพลงมันจะเป็นอย่างนี้เท่ากันหมด แต่ประโยคที่หนึ่งเนี่ยพอลูก ใส่อารมณ์กับคำร้องบางคำแล้วลูกจะดึงมามันอาจจะช้ามานิดนึงแต่ลูกก็สามารถที่จะเข้าประโยคที่สองได้ตรงอันนี้คือเก่งมากเพราะบางคนเนี่ยพอดึงประโยคที่หนึ่งแล้วก็ไปเป๋ประโยคที่สองก็คือพาช้าไปด้วยแล้วก็จะเหนื่อยหายใจอันนี้คือไม่มีเลย ทำได้ดีเขียนเลยว่าชอบการร้องดึงจังหวะตามอารมณ์ตรงนี้ดีแล้วก็ร้องได้เสียงตรง ตรงคีย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ โน้ตสุดท้ายที่ลากไปเนี่ย
ครับ
เต็มเสียงแล้วก็ตรงด้วย
ค่ะ
ไม่มีการห้อยลงสูงขึ้นอะไรไม่มีทั้งสิ้น อย่างเดียวเท่านั้น
อะไรเหรอครับอย่างเดียว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
เพราะว่าครูตู่พูดไปแล้ว ไหนน้องไบรท์ลองถือไมโครโฟนให้ครูดูได้ไหมคะลูกโอเคขยับเข้าหาปากนิดนึงใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาอย่างนี้ใกล้เข้ามานิดนึงอ่ะ ร้องสิคะ ประโยคแรกเลย
เมื่อสุริยัน ยามสนธยา
เอาเข้าใกล้อีกนิดนึงลูกเอาไมค์เข้าใกล้อีกนิดนึงโอเคอ่ะลอง
เมื่อสุริยัน ยามสนธยา
โอเค เพราะว่าลูกถือไมค์ห่างไปนิดนึง
ค่ะ
ในตอนที่ร้องนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมว่าเราต้องเอาไมค์เข้ามาใกล้เนื่องจากว่าเรายังเป็นเด็กเสียงอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงนะคะก็เลยทำให้เสียงเราเบาพอเสียงเราเบาเนี่ยเราขอตัวช่วยนิดนึงเอาไมค์ขยับเข้ามานิดนึง สิ่งที่ ครูพี่ตรงหักไว้ก็คือให้ลูกไปฝึกความแข็งแรงของเสียงเพิ่มแต่ว่าแก้วเสียงและความคมชัดลูกมีหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ได้ดาวเพิ่มนะคนนี้
อุ้ย
โอ้โหดาวเพิ่ม น่าจะมีเศษส่วน1/4หรือ เศษ3/4
เมื่อวานนี้ครูแม่นแบบนี้ไหมคะเมื่อวานนะคะวันที่หนึ่งแม่นแบบนี้เหรอคะ
อ๋อเมื่อวานเหรอไม่แม่นบอกให้ซื้อ268
ใช่เอาไม่แม่นเหรอคะ 68มาจากไหนอ่ะ
เออ
งวดไหนคะ
เออ68มีไหมคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
50ครูอ้าวตายแล้วเฉลยหมดเลยว่าเรา
ครับ
ไม่ได้เล่นแค่ดูเฉย
ใช่เหมือน
เออ
ๆก็
กัน
หนูก็แค่งงว่าเอ๊ะครูตู่ทำไมทายแม่นจะมันจะมีเศษส่วนอะไร เมื่อวานนี้ก็ต้องแม่นถ้าทายแบบนี้ได้
ครับ
โดน
โดนกิน
โดนโอเค มา
แล้ววันนี้ค่ะ
ดูซิว่าวันนี้ไบรท์รับเพิ่มไปอีก
ไปรับไป กี่ดาวดีลูกกี่ดาวดี
เท่าไหร่
ได้เพิ่มมาเยอะไหมนะ
คะ
โอ้โห
1,000 ดาวค่ะครูพี่ตรง1,000 ดาว
อันนี้คือชื่อเพลงหรืออะไรลูกพันดาว โอ้พับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยพันดาว
ครับ
โอเค วันนี้น้องไบรท์รับเพิ่มไปเป็น4เศษ3ส่วน4ดาวค่ะ เกือบได้เต็มแล้ว
อีกนิดเด
เกือบแล้วอีกนิ
ลูก
ียว
ดนึงค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าไมโครโฟนไม่ติดปากอีกนิดนึงมันไปเลยปังเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ น่าจะได้เลยนะคะ5 ดาวแน่ๆเลย
ไม่งั้นอะปังเลยปังเลยอ่ะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะลำดับ